ครับก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง New Run หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีประเด็นร้อนนะครับอัปเดตล่าสุดในวงการ PlayStation ห้า นั่นเองนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นหน้าปกเลยว่า Sony นะครับประกาศขึ้นราคาเครื่อง PlayStation ห้า มาอีกชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรทำไม Sony ถึงขึ้นค่าเครื่องนะครับขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทลำพังราคาปกตินี่ก็หาซื้อกันยากแล้วนะแล้วไหนจะเจอราคา resale แล้วไหนราคาจะมาบวกสูงขึ้นมาอีกนะครับทุกคนแต่ว่าถ้ามองในมุมกลับกันเอาจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยในหัวผมตอนแรกว่า ผมคิดไว้เลยนะว่าถ้า PlayStation ห้า เปิดตัวเนี่ยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแน่นอนแต่พอถึงวันที่เขาเปิดตัวขึ้นมาจริงๆราคามันกลับถูกกว่านั้นเยอะมากนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ รุ่นที่เป็น digital download ที่ไม่สามารถใส่แผ่นได้นะครับเปิดตัวมาแค่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรุ่น disc หรือว่ารุ่นที่ใส่แผ่นได้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซึ่งสำหรับผมผมมองว่าถูกมากนะครับกับนวัตกรรมใหม่ๆล้ำๆแบบนี้แต่ราคาเปิดตัวมาราคาประมาณนี้ผมว่าจริงๆไม่แพงนะจริงๆคือถ้าโซนี่ขึ้นราคาเนี่ยไอเราก็เข้าใจนะว่าตอนเนี้ยของแต่ละอย่างอ่ะมันค่อนข้างที่จะแพงซึ่งผมได้ไปดูข้อมูล ในตามเว็บไซต์ที่เขาลงเนี่ยคือหลักๆเลยคือทางผู้ผลิตเนี่ยเขาทนพิษแบบเงินเฟ้อไม่ไหวไหนจะค่าเงินบาทอะไรแปรผันอะไรไม่รู้นะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้เท่าไหร่แต่ที่แน่ๆเลยคือ ที่ผมอ่านที่จับใจความได้ว่าคือเขาแบกต้นทุนการผลิตไม่ไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นชิปก็ขาดแคลนนะครับเอาวัดอ่าเขาเรียกว่าอะไรของต่างๆที่นำมาผลิตเนี่ยก็มีราคาสูงขึ้นนะครับคือทางผู้ผลิตเนี่ยเขาก็เลยแบกรับต้นทุนตรงนี้ไม่ไหวจึงจำเป็นที่จะต้องขึ้นมานะครับผมซึ่งราคาที่ขึ้นนี่จริงๆผมว่าก็ไม่ได้แพงมากนะก็จะขึ้นมาอยู่ที่ ชุดละคืออันนี้จะเป็นชุด standard เป็นเครื่องเปล่านะครับก็จะขึ้นมาอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น digital download นะครับราคาปกติก็จะอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็จะบวกมาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทหรือว่าจะเป็นรุ่นใส่แผ่นเองก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้คือราคาปกตินะครับแต่ว่าในล็อตถัดไปเนี่ยทุกชุดนะครับราคาจะถูกบวกขึ้นมาอีก หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับขออภัยนะครับราคาก็จะถูกบวกมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งจริงๆนะจุดเนี้ยเราเห็นใจนะว่าเออจริงๆอะต้นทุนตอนนี้มันแพงมันแพงทุกอย่างเลยนะแต่ว่าก็อีกนะครับประเด็นที่อยากจะให้จับตามองตามมาก็คือวงการ resale อ่าถามว่าทำไม คือตอนนี้จริงๆกับวงการ resale มันเริ่มที่แบบซบเซาลงแล้วนะ ตอนแรกผมคิดว่าแบบเออคงใกล้อวสานราคา resale แล้ว แต่ล่าสุดนะครับเมื่อเช้านะครับผมเห็นมีราคาโดดไป สองหมื่นห้าพัน แล้วนะครับ ราคาที่เป็นมือหนึ่งนะ คือตอนแรกเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยราคาล่าสุดในวงการ resale พี เอส ห้า เนี่ยถ้าเป็นมือหนึ่งล็อตหลังๆนะที่ยังเป็นเครื่องมือหนึ่งนะราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน นะครับ แต่ล่าสุดนะครับพอทาง Sony ประกาศขึ้นราคาปุ๊บก็เริ่มมีราคาที่โดดขึ้นมาอีกนะครับ แต่อันนี้คือเราอันนี้อันนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้ก้าวก่ายเขานะก็คือเรื่องของเขาคือเขาขายหาเงินอะไรแบบนั้น แต่ว่า อย่างที่บอกครับราคามันก็เราก็ไม่รู้ว่าราคามันจะโดดขึ้นมาอีกหรือเปล่าคือ จริงๆผมเชื่อว่าทุกคนรวมไปถึงตัวผมด้วยเนี่ยที่กำลังรอราคาปกติกันอยู่คือนับวันรอเลยว่าเมื่อไหร่ราคาจะปกติมี walk in ให้ไปซื้อได้แบบง่ายๆที่หน้าร้าน แต่พอมาเจอสถานการณ์แบบเนี้ยคือมันทำให้ราคา resale เนี่ยโดดขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งสำหรับผมเองแล้วอ่ะ ผมก็ยังไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งเท่าไหร่นะครับในวงการ PlayStation ห้า คือผมเนี่ยก็ทำ พี เอส สี่ ของผมประมาณนี้ ซึ่งผมอยากจะแนะนำนะคือเราก็ไม่ได้อยากจะอวย PlayStation มากเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครที่อยากเล่นนะครับผมแนะนำนะครับงบเนี่ยที่จะไปซื้อ PlayStation ห้า Resale เนี่ย ลองนะครับลองไปเล่นของค่าย Xbox Series S Series X ดูนะครับผมบอกเลยนะว่าจะมีฟังก์ชันเด็ดต่างๆที่ทาง PlayStation ไม่มีพอสมควรนะเอาจริงๆผมว่าเครื่อง Xbox เนี่ย เล่นเนี่ยดีนะดีในระดับหนึ่งเผลอๆนะถ้าเป็นรุ่นท็อปๆเนี่ยผมว่าดีกว่า พี เอส ห้า อีกนะแล้วก็ระบบ Game Pass ของเขาเนี่ยทำออกมาค่อนข้างที่จะดีอันนี้คือผมก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อบางคนอยากได้ พี เอส ห้า แต่ว่าจองไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้เผื่ออยากลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆก็ลองเปลี่ยนค่ายไปทาง Xbox ดูเพราะว่าที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยคือผมไม่ได้อวย Sony ไม่ได้อวย Xbox นะแต่พูดตามเนื้อหาความเป็นจริงตามเนื้อผ้าในปัจจุบันนะครับซึ่งผมเองก็ตั้งหน้าตั้งตารอราคาปกติเหมือนกันนะครับอย่างที่เคยบอกมาหลายๆคลิปนะครับแต่พอมาเจอแบบ Sony ประกาศมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยว่าเออจะปรับราคาขึ้นอีกนะครับชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเราก็เลยคิดว่าเออวงการราคา resale ในตลาดเนี่ยก็คงจะปรับราคาสูงตามนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาทำมาหากินนะครับแต่สำหรับผมเองก็ยังไม่ขอยุ่งนะครับกับ พี เอส ห้า แล้วก็จะย้ำอีกครั้งนะสำหรับใครที่ทักมาหาซื้อ พี เอส ห้า กับผมเนี่ยคือตอนเนี้ยผมยังไม่มีนะยังไม่ได้เอามาขายถามว่าหาได้ไหมหาได้นะแต่ว่าราคาจะสู้ไหวหรือเปล่าแค่นั้นเองเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ได้ราคาปกติเหมือนกันแต่ทางที่ดีนะครับผมยังไม่ยุ่งแล้วกันเอาจริงๆมีเพื่อนผมที่สนิทสนิทกับผมที่เป็นเพื่อนๆกันบางทีบอกเฮ้ยหา พี เอส ห้า ให้หน่อยเนี่ยงบ สองหมื่นห้าพัน เชื่อไหมผมพูดมาเลยนะมึงเอาเงินตรงเนี้ยไปประกอบคอมเล่นดีกว่าหลากหลายกว่าจริงๆผมแนะนำเพื่อนผมอย่างนี้เลยคือเราไม่ใช่ว่าจะดันจะอวยแบบจะเอาตังค์อย่างเดียวแบบเฮ้ยกูมีกูมีคือไม่ใช่นะคือผมบอกเพื่อนเลยว่า สองหมื่นห้าพัน ที่มึงจะมาซื้อ พี เอส ห้า เนี่ยมึงเอาไปประกอบคอมดีกว่า ใส่การ์ดจอสักหนึ่งหกศูนย์เนี่ยก็เล่นสบายหนึ่งหกห้าศูนย์นี่ก็เล่นแบบสบายสบายแล้วเอาจริงๆนะมันหลากหลายกว่านะนี่คือผมแนะนำให้เลยนะว่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะแนะนำช่องทางอาจจะไม่ถูกใจใครบางคนแต่คือเนี่ยผมแนะนำจากใจจริงๆนะว่าตอนเนี้ย ผมว่า อยากให้รอราคาปกติหรือไม่ก็รอ PlayStation ห้า ในเจนต่อๆไปเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีรุ่น Slim รุ่น Pro ออกมานั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็อยากฝากให้เพื่อนๆลองเก็บไว้พิจารณากันดูแต่ถ้าใครรอไม่ไหวนะครับก็จัดกันได้ราคา resale ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมไม่มีขายแค่นั้นเองนะครับหรือไม่ในแต่ละรอบเดือนของร้าน Banana นะครับเขาจะเปิดรอบให้ walk in ไปจองบางทีถ้าไปถามสาขาเล็กๆเนี่ยพนักงานเขาจะไม่รู้เรื่องนะครับลองไปถามที่ Banana สาขาใหญ่ๆนะครับว่าเปิดให้จองวันไหนอะไรยังไงเขาจะมีนะครับแต่ว่าต้องแลกมากับที่เราจะต้องซื้อชุดพ่วงชุดพ่วงในที่นี้คือเราจะไม่ได้ราคาเครื่องเปล่านะครับที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ที่ผมบอกเนี่ยเราจะได้เป็นราคาชุดพ่วงจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทขึ้นไปก็คือว่าจะได้แผ่นเกม แล้วก็จะได้จอยเพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วก็จะได้บัตร PlayStation Plus หนึ่งปีคือเขาเป็นเหมือนแบบมัดมือชกอะบังคับให้เราต้องซื้อพ่วงพ่วงพ่วงแล้วเขาถึงจะปล่อยเครื่องให้เราคือถ้าเราเข้าไปบอกว่าต้องการขอจอง พี เอส ห้า ราคาเครื่องเปล่าอะไรเงี้ยเขาไม่ปล่อยให้นะครับเขาจะเป็นเซต bundle นะครับถ้าเอาง่ายๆจะเป็นเซต bundle มีชุดจอยมีชุดแผ่นอะไรก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเครื่องแล้วผมก็ดีใจด้วยจริงๆผมก็มีนะผมว่าเคยได้มานะแต่ผลสุดท้ายผมก็ปล่อยไปนะจริงๆผมว่าสำหรับผมก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถามว่ามันดีกว่า พี เอส สี่ เยอะไหมก็ดีในระดับหนึ่งโหลดเร็วกว่ายังไงมันต้องโหลดเร็วกว่าอยู่แล้วเพราะว่า พี เอส ห้า เนี่ยมันเป็นระบบ เอส เอส ดี นะครับส่วน พี เอส สี่ เนี่ยเป็นแค่ฮาร์ดดิสก์นะครับการประมวลผลการโหลดเข้าเกมการเปิดปิดเครื่องเนี่ย พี เอส ห้า มันต้องไวกว่าเป็นปกติอยู่แล้วก็คือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นนวัตกรรมใหม่กว่ามันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนึกออกไหมแต่เอาจริงๆ พี เอส สี่ ไม่ขี้ไม่ขี้เหร่เลยตอนนี้ผมบอกเลย พี เอส สาม บางคนผมยังเชียร์เลยนะบางทีแบบคนมีลูกเล็กเนี่ยอยากได้ พี เอส สี่ ใช่ไหมผมบอกเลยพี่ พี เอส สี่ อ่ะต้องพูดอย่างนี้นะคือผมไม่ได้ดูถูกพี่หรือไม่ได้ว่าพี่นะนี่ผมแนะนำ พี เอส สี่ ถ้าพี่ซื้อให้เด็กเล่นเนี่ยหนึ่งเลยพี่แผ่นเกมเนี่ยพี่จะเปลืองแน่นอน แล้วแผ่นเกมแต่ละเกมเนี่ย มันก็มีราคาตั้งแต่สามร้อยยันหลักพันสามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยหลักพันคือเด็กเนี่ยเป็นอะไรที่เบื่อเกมง่ายมากเดี๋ยวเปลี่ยนเกมนู้นเกมนี้แต่ถ้าเป็นในเวอร์ชันของ PlayStation สามเนี่ยเขาลงเกมในเครื่องได้นะครับคือ พี เอส สาม เนี่ยมันราคาถูกกว่าแล้วก็ไม่เปลืองไม่เปลืองเรื่องแผ่นเกมด้วยนะคือก็สามารถ เล่นเกมภาพก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเพราะว่าภาพก็จะเชื่อมต่อผ่านระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับภาพก็สวยบางทีแบบผมจะแนะนำลูกค้าอย่างนี้เลยนะคือผมเห็นใจเขาอะบางคนเขานึกว่าแผ่นเกมราคาถูกไงเคยมีหลายๆเคสซื้อแผ่นเอ่อซื้อเครื่องจากผมไปแล้วแบบ หลังจากนั้นไม่กี่วันก็แบบเฮ้ยพี่โหผมไปดูราคาแผ่นมาโคตรแพงเลยแบบเออเราก็เห็นใจเขาว่าเราก็นึกว่าเขาศึกษามาบ้างแล้วนะครับแต่อันนี้ผมแนะนำเลยใครที่มีลูกเล็กเนี่ย เป็นเด็กเป็นอะไรที่เบื่อง่ายมากผมแนะนำให้เป็นเครื่องแบบ พี เอส สาม ก็ได้ไม่แพงด้วยราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ต้นๆเป็น สี่พัน ต้นๆมีเกมในเครื่อง ยี่สิบสามสิบ เกมเล่นได้ยาวๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องระบบออนไลน์ของ พี เอส สาม เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันแล้วแต่ใน PlayStation สี่ นะครับระบบออนไลน์ก็ยังมีให้เล่นอยู่อีกเยอะนะครับคนยังเล่นอยู่เยอะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็จะมาอัปเดตราคาตลาดในปัจจุบันให้นะครับของ อ่า PlayStation ห้า นั่นเองนะครับสำหรับใครที่รอไม่ไหวนะครับอยากได้เครื่องอยากจัด resale ก็จัดได้เลยผมไม่รีบผมบอกแล้วผมไม่รีบส่วนใครที่มีเครื่องแล้วผมก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมมีอะไรจะมานำเสนอหรือมีสาระอะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับอันนี้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่กับผมมาตั้งแต่ช่องแค่หลักสิบ sub ซึ่งตอนนี้ช่องผมอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่า sub แล้วคือผมดีใจมากคือไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการ ติดต่อซื้อเครื่องนะครับหรือว่าต้องการติดต่อจะขายเครื่องนะครับหรือว่าจะสอบถามปัญหาอะไรยังไงก็แอดไลน์ผมมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับก็คือ เก้าศูนย์สามสาม อาร์ ยู เอ็น นั่นเองนะครับภาษาอังกฤษเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เก้าศูนย์สามสาม อาร์ ยู เอ็น ครับผมยังไงมีอะไรก็ทักมาพูดคุยกันได้ครับสำหรับข้อมูลตรงไหนถูกผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ